อ่าหยิบขนม
เฮ้ย
กินแล้วมีความสุขมากเลย
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
อา มีความสุขมากเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ
อ่ะอ่ะ
เอาเอาเอา
ลุงลุงลุงกินหน่อยไหมกินไหม อืม
เอาเอาตัดตัดให้มาให้
มีเสียง
daddy กับ mommy หน่อยไหม แล้วแล้วตัดก่อน
จะทันไหมคะ จะทันไหม อร่อยไหมคะ ช็อกโกแลตอร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
ไหนดูคะอร่อยไหมคะ
ไหนพูดพูดเสียงเหมือนเมื่อกี้สิลูก
ไหนทำไงดิ
ช็อกโกแลตอร่อยไหมคะ
อันไหนอันไหนอันนี้
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อะไร
เฮ้ย
เอา
สีอะไรเนี่ย
สีอะไรคะบอกสิ
สีอะไร
เขียวคะ
สีอะไรคะ
สีเขียวอะไร
เขียวค่ะ
เรียบิน
นี่เก่งมากค่ะ good job มากเลย
อืมนุ่ม
อืม
อา ๆ ที่รักที่รัก
เขาอยากกินให้เขากินก่อน
ของลูกก็มีนี่ไงคะ
ไหนลองพูดช็อกโกแลตให้ให้ฟังสิ
เออ
หนูตอดหนูตอดจานข้างไปเยอะแล้วนะ
แกได้ไหม
แกะได้ไหม
หวานเหรอ
หวาน
อ่ะ แกกินนะ
นี
อ้าวหม่ดอ่ะพี่โบนี่นะ
ทำไมอ่ะหนูคะ
ฮิปโปฮิปโปตกตกอะไรไม่รู้ตกดูหน้าแต่ละคนดิ
แม่เยอะแยะไหนอ่ะ
อ่ะหยิบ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 
เออมีเยอะแยะได้ไง
เออมันมีเยอะแยะไงอ่ะ
นั่นไงเหรียญนั่นไง
โอ้ยโอ้ยมด
เนี่ยมานี่กู หนุ่ม
โอ้ยอย่ากินเลยลูกมัน
แกะก่อนต้องแกะก่อน
หนูก็ไม่ค่อยกินหรอกอันนั้นอะ
มันแก่ยาก
แกะ แกะ
ไม่อร่อย